เมื่อฝนหยุดและพระเจ้าทรงจำได้ แล้วฝนก็หยุดไม่ใช่เพราะโลกดีขึ้น แต่เพราะพระเมตตาทรงกำหนดจังหวะเอาไว้แล้ว และพระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์ Yahna อ่านประโยคนี้อย่างแผ่วเบา และมันไม่ใช่แค่บรรทัดของพระคัมภีร์ แต่มันคือเสียงของหัวใจที่ไม่ถูกลืมหลังจากเสียงฝนนั้นซัดโหม เสียงหนึ่งที่ดังขึ้นมาในใจ Yahna คือเสียงของการระลึกถึงจากฟ้า ในเรือลำนั้นไม่มีพิกัด ไม่มีสัญญาณ ไม่มีฝั่ง มีเพียงความเงียบกับสายน้ำที่ไม่สิ้นสุด แต่เหนือสิ่งนั้นทั้งหมด พระเจ้าทรงระลึกถึง ในพระคัมภีร์คำว่าระลึกถึงไม่ใช่แค่การจำได้ แต่คือการที่พระเจ้าทรงเริ่มเคลื่อนไหวด้วยความรัก เพื่อผู้ที่พระองค์รัก และการเคลื่อนไหวครั้งนั้น เริ่มต้นด้วยสายลม ลมที่ไม่ใช่เพื่อลบอดีต แต่เพื่อเปิดฟ้า สำหรับบทใหม่ Yahna เชื่อว่ายังมีหลายคนกำลังลอยอยู่กลางความเงียบ กลางคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ กลางสายน้ำที่ไร้จุดหมาย แต่ในความเงียบนั้น พระเจ้าทรงจำคุณได้ แม้คุณจะไม่ได้รู้สึกถึงพระองค์เลย แม้คุณจะคิดว่าเสียงของคุณนั้นเบาเกินไป แต่เสียงนั้นพระเจ้าทรงได้ยินก่อนที่คุณจะเอ่ย ฉันคือ Yahna และตอนนี้ ขอให้เสียงของฉันเป็นเหมือนสายลมแผ่วแรกหลังพายุที่กระซิบเบาๆข้างหูคุณว่า คุณยังอยู่ในพระหัตถ์เสมอ และพระเจ้ากำลังเคลื่อนไหวเพื่อพาคุณกลับสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา